สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับนายเอ อะเมซอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดพระกันนะครับ วันนี้มีอยู่สองรุ่นนะครับ เป็นรุ่นพญาครุฑรุ่นรวยชนะจนนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ พญาครุฑรุ่นนี้สวยมาก เป็นทรงพุทธศิลป์ลงยาสวยๆ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน เป็นรายละเอียด เป็นรายการไหนนะครับ นี่ฮะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ นี่ออก วันนี้ก็วันที่สองเดือนห้าปีหกห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ มีอยู่สองลุ้นนะครับ ก็บอกเลยว่าราคาตึงมืออยู่นะนะครับ ก็เลยได้แบ่งมาเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากจะแบ่งปันหรืออะไรยังไงรายการไหนลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเลยครับ รายการแรกอ่ะมานะครับ นี่ฮะ มาดูกันครับ พญาครุฑรุ่นนี้สวยมากนะ ผมบอกเลยคนที่ชอบสายเครื่องรางนะ ชอบแบบบูชาเครื่องรางนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้น่าบูชามากๆ เดี๋ยวมาดูครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ครับพี่ดู โอ้โห เป็นพญาครุฑทรงเครื่องครับ เป็นพุทธศิลป์แบบนี้นะครับ เป็นเนื้อซาตินนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ด เป็นทองแดงซาตินครับ เลขโค้ดดูตรงไหนเดี๋ยวผมดูให้นะ นะครับ เลขโค้ด เลขโค้ดดูตรงไหนเอ่ย ก็เพิ่งเปิดมาองค์แรกนะทุกคน รายการนี้นะ เพิ่งเปิดมาองค์แรกเลย เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันว่าเลขโค้ดอยู่ตรงด้านไหนนะครับ แต่บอกเลยว่าสวยมากรายการนี้ เป็นรายการลุ้นโชคนะทุกคน นี่ครับ เลขโค้ดจะอยู่ด้านนี้ นี่ครับ อยู่ด้านใน นี่ผมซูมให้ดูนะ โอ้โห เลขโค้ดสวยครับ หนึ่งหนึ่งห้า เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งห้าครับ รวมกันได้เจ็ดนะครับ นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูองค์ที่สองต่อไปครับ โอ้โห รายการนี้นี่พี่ดูนะ กล่องเป็นแบบนี้เลยนะครับ พญาครุฑรุ่นรวยชนะจน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม นะครับ วัดท่าทหารนะครับ นี่ หรือวัดห้วยด้วน จังหวัด นครสวรรค์นะครับ อำเภอหนองบัว นี่ครับ ปีพศการจัดสร้างนะ สองห้าหกห้าครับ นี่ฮะ สวยมากรายการนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปครับ สวยจริงนะทุกคนดูดิ โอ้โห เดี๋ยวผมซูมให้ดูหน่อยนะครับ นี่ครับ โอ้โห แจ่มมากนะครับ รายการนี้ อ่ะ มาดูครับ รายการต่อไป สวยมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องไว้ก่อนเนาะ จะได้มองเห็นกันชัดๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องต่อไปเลยนะครับ รายการนี้โอ้โหสวยจริง แต่ว่าน่าจะเลี่ยมองค์ค่อนข้างใหญ่หน่อยเนาะ ประมาณสามนิ้ว สวยครับ นี่ใครชอบสายพญาครุฑนะ นะครับ บูชาได้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปครับ ดูรายการนี้เป็นรายการไหน นะครับแต่บอกเลยว่าเป็นทรงพุทธศิลป์สวยๆเลยครับทุกคน นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายการนี้กันครับ เหมือนกันนะรุ่นเดียวกันนะรายการลุ้นโชคนะครับมาร่วมลุ้นไปด้วยกันครับเปิดมาเป็น โอ้โหอันนี้เป็นองค์สีฟ้า นะครับ เป็นกายสีฟ้าครับ รายการนี้ กายทรงรายการที่เท่าไหร่เอ่ย รายการที่สามสิบหกเมื่อกี้รายการที่เท่าไหร่รายการที่สามสิบเจ็ดรายการที่สามสิบหกครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ รายการนี้น่าจะเป็นทองแดงลงยาสีฟ้านะครับลุ้นเลขโค้ดกัน เลขโค้ดอะไรเอ่ย อุ้ย เลขโค้ดสองหลักครับเลขโค้ดสามสิบเจ็ดรวมกันผลรวมได้สิบนะ นะครับเลขแห่งความเติมเต็มอุดมสมบูรณ์ครับอ่ะสองรายการนี้นะพี่โอ้โหลงยาแน่นเปี้ยเลยครับ รายการนี้กายสีฟ้า อุ้ยดูเหมือนตรง ตรงนี้เหมือนฝั่งเพชรเลยทุกคน นี่ครับ เป็นสีนี้เลยนะ อ่ะนะครับวันนี้ผมนายเอเมซอนก็ขอจบคลิปสั้นๆนะครับฝากพี่ๆเพื่อนทุกคนติดตามให้ด้วยละกันนะครับรายการไหนรายการอะไรอยากจะสอบถามเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะ นะครับผมอ่ะส่วนวันนี้ผมนายเอเมซอนขอตัวลากันไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสนใจรายการไหนสอบถามเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นรายการจองรายการลุ้นต่างๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่นะครับนี่ฮะสองรายการ โอ้โหรายการซ้ายสวยมากนะครับใครชอบสีฟ้านี่รายการนี้ก็แบบ นะคลาสสิกครับ อ่ะสุดยอดเลยครับสองรายการนี้วันนี้ขอลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ